สบายดียามมื้อแลงท่านผู้ชมสบายดีเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าเนาะสาวลาวเนาะเก็บภาพบรรยากาศเนาะในถนนหนทางยามมื้อแลงมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะอ่ายามมื้อแลงก็สิรถติดแหน่เนาะก็สิหลายติดประมาณนี้แหละรถก็สิหลายแหน่แต่มันก็มีหลายเส้นทางสัญจรเนาะเพราะว่าถ้ามีไฟแดงก็จะมีรถติดเนาะโดยฝากถึงทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะว่ามักคลิปข้าพเจ้าก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมีทั้งคนย่างทั้งขี่รถจักรเนาะรถจักรไฟฟ้าหั้นแหละรถใหญ่หยังต่างๆตามนี่แหละเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงท่านผู้ชมเอ้ยเนาะค่ำแล้วเนาะพากันไปเลาะตลาดเนาะก็เลยเก็บภาพมาให้เบิ่งให้ชมนี่แหละเนาะรถจักรไฟฟ้าคนก็ขับขี่หลายเนาะหลายๆเด้ยามมื้อแลงเนาะคนก็สิมาสแกนเอาไปขี่หั้นแหละเนาะนี่แล้วก็จอดไว้นี่มันเป็นสาธารณะต่างแต่ว่าเราได้จ่ายเงินให้ผู้เขาเจ้าผลิตรถหั้นแหละเนาะจ่ายให้บริษัทเขาเจ้าโอ้รถคันนั้นต่างเครื่อง <laughs> นี่เลยรถไฟฟ้าก็อยู่ประมาณนี้เด้หลายเติบเด้เขาเจ้าขี่ขับขี่มากินข้าวแล้วช่วงนี้สิมีหลายช่วงมื้อแลงเนี่ยนะหลายๆกับยามมื้อเช้าแต่ว่าบางเทื่อก็บางบ่อนก็บ่มียามมื้อแลงเพราะว่าเขาเจ้าขี่ไปเนาะแล้วก็สิมีรถบริษัทเขาเจ้ามาเอาไปซ่อมแปลงแบบนี้แหละเอาไปสากไฟบ่ไปซ่อมไปแปลงไปเช็กเบิ่งตลอดเนาะเช็กเบิ่งความปลอดภัยต่างๆเนาะสมมุติว่าโซ่ตกบ่หรือว่าเป่เพอันใดแบตหมดบ่ก็เอาไปสากแล้วจึงเอามาจอดไว้ให้คนได้เอาไปขับขี่ชมใช้เนาะท่านผู้ชมเนาะอืมส่วนหลายอยู่นี่ก็สิเห็นมีสองสีนี่แหละสีเหลืองและสีเขียวเนาะของบริษัทนี้เนาะเอาส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้